สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเจนอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เรามาเรียนเรื่องการอ่านร้อยแก้วกันนะคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วคืออะไร เราไปดูความหมายของการอ่านออกเสียงร้อยแก้วกันก่อนนะคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ก็เป็นการอ่านถ้อยคำโดยการเปล่งเสียงและวางจังหวะเสียงให้เป็นไปตามความนิยมหรือเหมาะสมกับเนื้อหาที่อ่านค่ะ มีการใช้ลีลาของเสียงไปตามเจตนารมณ์ของผู้ประพันธ์ เพื่อถ่ายทอดอารมณ์นั้นๆ ไปสู่ผู้ฟังนะคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้ว จะไม่เหมือนการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง เพราะร้อยแก้วจะอ่านเป็นความเรียง ส่วนร้อยกรองจะมีจังหวะ มีการเอื้อนเสียง นี่คือสิ่งที่นักเรียนจะได้สังเกตนะคะ อ่านออกเสียงเพื่ออะไร 1. ฝึกทักษะการเปล่งเสียงให้ชัดเจน 2. ฝึกทักษะการใช้อวัยวะออกเสียงได้ถูกต้อง 3. ฝึกทักษะการออกเสียงคำควบกล้ำได้ถูกต้องและชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ 4. ฝึกทักษะการวิเคราะห์คำที่อ่านนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักการอ่านออกเสียงร้อยแก้วกันนะคะ 1. ศึกษาเรื่องที่อ่านให้เข้าใจ การศึกษาเรื่องที่อ่านให้เข้าใจนั้น จะทำให้เรียนอ่านได้คล่องขึ้นด้วยนะคะ 2. อ่านถูกต้องตามอักขระวิธี 3. แบ่งวรรคตอนให้ถูกต้อง ไปดูข้อ 4 กันนะคะ 4. มีสมาธิในการอ่าน เวลามีสมาธิในการอ่านนักเรียนจะอ่านไม่ผิดเลยนะคะ 5. ใส่ลีลาอารมณ์ตามเนื้อเรื่อง 6. น้ำเสียงเป็นธรรมชาติ 7. ความดังของเสียงมีความสม่ำเสมอ 8. บุคลิกท่าทางที่ดี และ 9. มีมารยาทในการอ่านค่ะ สำหรับวรรณกรรมประเภทร้อยแก้ว มีอะไรบ้างนั้น มาดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง เริ่มจากเรื่องสั้น บทความ สารคดี ป้ายประกาศ หนังสือราชการ ป้ายโฆษณา พระบรมราโชวาท นิทาน และหนังสือเรียนค่ะ ตัวอย่างการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว การรู้จักประมาณตน การรู้จักประมาณตน ได้แก่ การรู้จักและยอมรับว่าตนเองมีภูมิปัญญาและความสามารถด้านไหน เพียงใด และควรจะทำงานด้านไหน อย่างไร การรู้จักประมาณตนนี้ จะทำให้คนเรารู้จักใช้ความรู้ ความสามารถที่มีอยู่ได้ถูกต้อง เหมาะสมกับงาน และได้ประโยชน์สูงสุดเต็มตามประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้รู้จักขวนขวาย ศึกษาหาความรู้ และเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพที่มีอยู่ในตนเองให้ยิ่งสูงขึ้น การอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะฝึกอ่านกันบ่อยๆ จะได้อ่านได้คล่องแคล่ว วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ